สวัสดีครับวันนี้มีข่าวของน้องลิซ่าแบล็คพิงคมาฝากเช่นเคยนะฮะมีทั้งข่าวดีจากฝั่งสื่อเกาหลีออกมาชื่นชมน้องลิซ่าอีกแล้วถึงความสามารถในการเป็นผู้นําวงแบล็คพิงคของเธอรวมถึงข่าวที่แฟนคลับหลายคนยังเสียดายอยู่นะครับเกี่ยวกับงานที่มิลานของน้องลิซ่ากับงานบุนกจรีเนาะในขณะที่เจนนี่แบล็คพิงคดูเหมือนจะมีทัวร์จีนลงนะฮะเริ่มที่สื่อเกาหลีก่อนเลยนะฮะล่าสุดออกมาชมน้องลิซ่าแบล็คพิงคอีกแล้วครับเขาพูดถึงเกี่ยวกับน้องเล็กของวงต่างๆในเคป๊อปนะฮะ บ้างโดยเนื้อข่าวเขาเขียนว่าสมาชิกเคป p OP ทุกกรุ๊ปเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีทั้งผู้นําและก็น้องเล็กของวงส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นผู้นำเนี่ยก็จะเป็นคนที่อายุเยอะที่สุดในวงนั่นเองแต่มันก็มีหลายๆครั้งเหมือนกันที่น้องเล็กสุดในวงก็จะได้ตําแหน่งนี้ไปถึงแม้จะไม่ค่อยพบเห็นบ่อยครั้งสักเท่าไหร่แล้วเขาก็ไล่รายชื่อมา9วงนะฮะแต่ที่เราสนใจก็จะเป็นน้องลิซ่านั่นเองลิซ่าแบล็กพิงก์เขาเขียนว่าถึงแม้วงแบล็ k พิงก์เนี่ยจะไม่มีสมาชิกที่เป็นผู้นําอย่างชัดเจนนะ ใครที่เหมาะสมจะรับตําแหน่งนี้ถ้าเกิดตําแหน่งนี้มันมีจริงๆขึ้นมาซึ่งลิซ่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่เรียกได้ว่ามีคนพูดถึงมากที่สุดที่เหมาะสมกับตําแหน่งผู้นําของวงแบล็คพิงค์ไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์ออร่าต่างๆที่เธอมีรวมถึงบุคลิกท่าทางการแสดงออกเธอเนี่ยแหละเหมาะสมกับตําแหน่งที่จะเป็นผู้นําของวงแบล็คพิงค์แม้เธอจะเป็นน้องเล็กของวงก็ตามก็เรียกได้ว่าเห็นด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้เขาก็รวบรวมจากกระทู้ต่างๆนะฮะในบนโลกอินเทอร์เนต็ตที่มีการพูดถึงน้องลิซ่ามากมายเพราะว่าเธอก็ทําลายสติให้วงแบล็ค จริงๆเนาะและด้วยความที่หลายๆครั้งน้องลิซ่าก็มีการออกมาปกป้องสมาชิกวงแบล็คพิง k ด้วยนะ รวมถึงการเทคแคร์แฟนคลับต่างๆการตอบคําถามในนิตยาสารมากมายที่แสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นําทัศนคติเชิงบวกของเธอก็ถือว่าเหมาะสมกับตําแหน่งนี้ครับในขณะที่อีกข่าวหนึ่งที่เลียกได้ว่าแฟนคลับหลายคนกาลังเสียดายเหลือเกินกับงานบุนเกลี่งานบุนเกลี่ครั้งนี้จัดที่มิลานประเทศอิตาลีนะครับซึ่งแฟนคลับหลายคนก็คงคิดว่าน้องลิซ่าไม่ได้ไปงานนี้แล้วซึ่งงานนี้ก็จะเป็นการจัดโชว์เครื่องประดับรูราของแบรนด์บุนเกลี่นะครับที่ประเทศอิตาลีโดยน้องลิซ่าเนี่ยก็เป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการให้นั่นเองในงานบุน ออโร拉อะวอร์ด <Aurora> ซึ่งเป็นการจัดครั้งแรกในยุโรปเลยทีเดียวนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของมิลานแฟชั่นวีคโดยมีผู้สนับสนุนหลักอย่างโวกอิตาลีนิตยสานชื่อดังจัดวันที่27กุมภาพันธ์นี้ที่บ็อกโคนียูนิเวอร์ซิตี้หรือว่ามหาลาัยบ็อกโคนีนั่นเองซึ่งเป็นมหาลาัยชื่อดังของมิลานนะครับมหาลาัยสุดหรูแล้วครั้งนี้ก็มีดาราฮอลลีวูดมากมายมานะฮะที่เห็นหลักๆก็มีคิมคาเดเชียนมาด้วยถือว่าสื่อมาเยอะจริงๆแหมก็น่าเสียดายจริงๆนะครับไม่เป็นไรฮะงาน หลายสถานที่แล้วก็หลายครั้งนะครับต้องมาจับตาดูครับว่าครั้งหน้าน้องลิซ่าจะมีโอกาสได้ไปโปรที่งานไหนหรือเปล่าไปปรากฏตัวในฐานะตัวแทนระดับโลกที่งานไหนหรือเปล่าและทาง YG จะปล่อยให้ไปหรือเปล่านั่นเองนะครับมาถึงข่าวเจนนี่แบล็กพิงค์ครับที่ตอนนี้กำลังโดนทัวร์จีนลงอย่างหนักนะฮะบนอินสตาแกรมของเจนนี่อย่างความคิดเห็นนะฮะก็เช่นบอกว่าฉันชอบคุณนะเจนนี่แบล็กพิงค์แต่ฉันรักประเทศจีนมากกว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะฉันรักเธอมากนะเจนนี่คุณกล้าทำแบบนี้ได้ยังไง อย่าคิดว่าจะได้มาเมืองจีนอีกเลยนะเจนนี่คอมเมนต์อีโมจิที่เรียกได้ว่าต่อต้านมากมายนะรวมถึงภาษาจีนนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวก็คือเจนนี่เนี่ยไปชื่นชมนักกีฬาเกาหลีใต้นะครับซึ่งนักกีฬาคนนี้ก็มีการมาให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเจนนี่เนี่ยยินดีกับเขาที่ได้เหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกําลังใจอย่างมากที่เจนนี่เชียร์เขาด้วยสาเหตุนี้นั่นเองนะครับชาวเน็ตจำนวนมากเนี่ยก็เลยไม่พอใจที่เจนนี่ส่งข้อความไปสนับสนุนนักกีฬาของเกาหลีใต้ที่ชนะการแข่งขัันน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 ในประะะเทศจจีีแแลล้้ววชคดยห ในขณะที่ชาวเกาหลีใต้ก็ตอบโต้ชาวจีนไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะครับกับกรณีที่มาถล่มเจนนี่แบล็กพิงเขาบอกว่าพวกนี้มันน่าอับอายมากเลยนะกับการกระทําของพวกเขาคนจีนนี่เพิ่งทําอะไรที่มันเป็นจีนจีนจริง,รงๆเลยนะจีนมากๆเจนนี่ไม่มีสิทธิ์เชียร์นักกีฬาทีมชาติเดียวกันเลยเหรอก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่บาดหมางก,กันมานานแล้วนะระหว่างจีนกับเกาหลีใต้ศิลปินในเกาหลีใต้ก็จะลําบากหน่อยแล้ะนะตอนนี้ถ้าเกิดจะไปประเทศจีนก็คงต้องรอให้เรื่องเงียบสักพักนะฮะ จะว่าไปพูดถึงเมืองจีนนี่ก็เห็นแฟนคลับชาวจีนหลายคนกําลังคิดถึงน้องลิซ่าเหมือนกันนะว่าเมื่อไหร่เธอจะได้ไปออกรายการที่ประเทศจีนอีกครั้งหนึง่งถึงขนาดมีข่าวปลอมขึ้นมาเลยก็มีนะฮะว่าน้องลิซ่าเนี่ยกำลังจะไปเมืองจีนแล้วอะไรอย่างนั้นเลยก็เป็นเรื่องเรานํามาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ